ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องหุ้นอเมริกาครับ EP นี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับหุ้น ISRG หรือ Intuitive Surgical นะครับ บริษัทนี้ก็คือผู้นำเบอร์หนึ่งของโลก ในด้านหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเลย เป็นคนคิดค้นระบบที่ดังมาก ๆ อย่าง Da Vinci System วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ผู้นำที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งรายนี้เนี่ยเขากำลังมองอนาคตไว้อย่างไร แล้วก็มีแรงกดดันอะไรบ้างที่อาจจะเข้ามาท้าทายพวกเขาได้
เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็จะมีอยู่ 4 ส่วนหลักๆ ครับ เราจะเริ่มจากการดูก่อนว่าอะไรที่ทำให้เขาเป็นผู้นำ จากนั้นไปดูแผนงานใหม่ของบริษัท แล้วก็มาดูความท้าทายที่ต้องเจอ และสุดท้ายทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับนักลงทุนอย่างเราบ้าง
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย มาทำความเข้าใจหัวใจหลักของธุรกิจ Intuitive Surgical กันก่อนครับ พูดง่ายๆ ก็คือบริษัทเนี้ยเป็นคนคิดค้นระบบผ่าตัดที่ชื่อว่าดาวินชีขึ้นมา ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเข้ามาเปลี่ยนโลกการผ่าตัดไปเลยนะครับ จากเดิมที่ต้องผ่าตัดเปิดแผลกว้างๆ ก็กลายมาเป็นการผ่าตัดแบบแผลเล็กที่มันแม่นยำกว่าเยอะมากทำให้คนไข้ฟื้นตัวเร็วขึ้น ซึ่งนวัตกรรมนี้เนี่ยก็ครองตลาดมาเกือบจะ 30 ปีแล้วค่ะ
แต่ความสุดยอดของ Intuitive ไม่ได้มีแค่ตัวหุ่นยนต์นะครับ พวกเขาสร้างสิ่งที่เรียกว่าระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาเลย คือมีตั้งแต่ตัวเครื่องมือผ่าตัด อุปกรณ์เสริมต่างๆ ไปจนถึงระบบบริการหลังการขาย แล้วก็โซลูชันดิจิทัล ซึ่งนี่แหละครับ คือหมัดเด็ดของเขาเลย เพราะมันทำให้โรงพยาบาลที่ใช้ดาวินชีไปแล้วเนี่ยออกจากระบบนี้ได้ยากมาก แล้วก็สร้างรายได้แบบต่อเนื่องให้กับบริษัทไปเรื่อยๆ
ทีนี้พอรู้พื้นฐานแล้ว เรามาดูกันดีกว่าครับว่า อนาคตของบริษัทภายใต้การนำของ CEO คนใหม่ คุณเดฟ รอสซาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป วิสัยทัศน์ของเขาเนี่ยแบ่งได้เป็น 2 ส่วนใหญ่ ๆ เลยครับ อย่างแรกคือทำให้แพลตฟอร์ม Da Vinci ที่มีอยู่เนี่ยมันเก่งขึ้นล้ำขึ้นไปอีก และอย่างที่ 2 ก็คือการพัฒนาแพลตฟอร์มใหม่ ๆ ขึ้นมาเลย เพื่อไปแก้ปัญหาทางการแพทย์อื่น ๆ ที่ทุกวันนี้ยังไม่มีวิธีรักษาที่ดีพอ แล้วจะทำยังไงให้วิสัยทัศน์ที่ว่าเนี่ยเป็นจริงได้ล่ะ เขาก็วางแผนไว้ 4 ข้อหลักๆสำหรับปีหน้าเลยครับ หลักๆก็คือการเปิดตัวดาวินชี 5 ให้เต็มรูปแบบ สร้างระบบเครื่องมือให้ครบวงจร แล้วก็ขยายกำลังการผลิตกับ supply chain ให้รองรับความต้องการที่สูงขึ้นได้นั่นเองครับ แต่แน่นอนครับว่าเส้นทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แม้ว่าแผนจะดูดีแค่ไหน มันก็มีความท้าทายอยู่เหมือนกัน ซึ่งมี 3 เรื่องใหญ่ ๆ เลยครับ ที่นักลงทุนกำลังจับตาดูอยู่ ความท้าทายแรกเลย เป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกที่หลายบริษัทก็เจอเหมือนกัน นั่นก็คือปัญหากำแพงภาษีการค้าระหว่างประเทศครับ
ทางบริษัทเขาคาดการณ์เลยนะครับว่า แค่เรื่องกำแพงภาษีอย่างเดียวเนี่ยอาจจะกระทบรายได้ถึง 100 basis point ฟังดูอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่มันก็คือ 1%ของรายได้เลยนะ แล้วสำหรับบริษัทใหญ่ขนาดนี้ 1%นี่ไม่ใช่เงินน้อยๆ เลย แถมที่น่ากังวลกว่าคือ ตัวเลขนี้มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีกด้วยตลอดทั้งปี
เรื่องต่อมา นอกจากเรื่องภาษีแล้วเนี่ย ก็คือสถานการณ์ในตลาดต่างประเทศนี่แหละครับ ซึ่งภาพรวมก็ดูน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน คือในอเมริกาเนี่ยยังโอเคอยู่ครับ ค่อนข้างนิ่ง แต่พอไปดูนอกอเมริกาเนี่ย โอ้โห เจอปัญหาเยอะเลยครับ ทั้งเรื่องงบประมาณของภาครัฐ การแข่งขันที่สูงขึ้น แรงกดดันเรื่องราคา โดยเฉพาะในตลาดใหญ่อย่างอังกฤษ ญี่ปุ่น แล้วก็จีน และความท้าทายสุดท้ายครับ อันนี้มาในรูปแบบการแข่งขันแบบใหม่เลย ก็คือเรื่องของเครื่องมือผ่าตัดที่โดนเอาไปทำใหม่ หรือที่เรียกว่า remanufacture โดยบริษัทอื่น แล้วเอามาขายในราคาที่ถูกกว่า เรื่องนี้ทาง CEO เขาก็ออกมาพูดชัดเจนเลยนะคะว่าเฮ้ย การจะรับประกันว่าเครื่องมือชิ้นหนึ่งเนี่ยมันจะปลอดภัยแล้วก็ใช้ได้ดีตลอดอายุการใช้งานของมันจริงๆเนี่ยมันยากกว่าที่คิดเยอะนะ เขาเชื่อว่าสิ่งที่ Intuitive ให้เนี่ยมันมีคุณค่ามากกว่า ทั้งในแง่นวัตกรรมและความน่าเชื่อถือของผลิตภัณฑ์ค่ะ โอเค พอเห็นทั้งแผนงานทั้งความท้าทายแล้วคำถามสำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนก็คือ แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรในแง่ของตัวเลขล่ะครับ ภาพข้างหน้าเนี่ยมันเหมือนการชั่งน้ำหนักเลยครับ ด้านหนึ่งก็มีปัจจัยลบที่คอยฉุดรั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษี การแข่งขันที่สูงขึ้น หรือการผ่าตัดบางประเภทที่เริ่มชะลอตัว แต่อีกด้านหนึ่งก็มีปัจจัยบวกที่คอยผลักดัน อย่างการเปิดตัว Da Vinci 5 ที่ทุกคนรอคอย แล้วก็การเติบโตในตลาดต่างประเทศ แต่ที่น่าทึ่งมากๆก็คือ ท่ามกลางความท้าทายทั้งหมดเนี้ย บริษัทยังคงตั้งเป้าหมายที่ทะเยอทะยานมากครับ คือเขาตั้งใจจะรักษาอัตรากำไรจากการดำเนินงาน ให้อยู่ในระดับท็อปของวงการให้ได้ ตั้งเป้าไว้ที่ 35-40%เลยนะครับ มันเลยมาจบที่คำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆสำหรับนักลงทุนทุกคนครับว่า นวัตกรรมที่บริษัทมีอยู่ในมือเนี่ย มันจะแข็งแกร่งพอที่จะพาบริษัทฝ่ามรสุมเศรษฐกิจและการแข่งขันที่อยู่ตรงหน้านี้ไปได้หรือเปล่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ แล้วมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนกันใหม่ในช่องหุ้นอเมริกาครับ